โกโก้ปั่นลาวาอัลมอนด์ทำง่ายๆทำยังไงให้น่ากินมาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราเตรียมน้ำแข็งมาให้เต็มแก้วนะครับ หลังจากนั้นเทน้ำแข็งลงไปในโถปั่นเลยนะครับ ตามด้วยผงโกโก้ powder แบบเข้มข้นนะครับ ผงโกโก้ powder แบบเข้มข้นนี้เราใส่ไป 3 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยผงโอวัลตินนะครับ ผงโอวัลตินนี้เราใส่ไป 2 ช้อนโต๊ะนะครับ การที่เราใส่ผงโอวัลตินนี้เพื่อเพิ่มความละมุนให้เครื่องดื่มของเรานะครับ ทุกคน หลังจากนั้นก็มาปรุงเพิ่มด้วยน้ำตาลทรายแดง 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยครีมเทียม 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงนมหอมอีก 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปในแก้วเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยนมข้นหวานนะครับ นมข้นหวานนี้เราใส่ไป 30 ml นะครับ ถ้าท่านไหนที่ชอบหวานมาก หรือว่าหวานน้อยก็ลดหรือว่าเพิ่มได้นะครับ ในส่วนของนมข้นหวานนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นนี้เราใส่ไป 30 ml นะครับ ใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมสดเมจินะครับ นมสดเมจินี้เราใส่ไป 120 ml นะครับ ใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะครับ หลังจากนั้นก็มาปรุงเพิ่มด้วยเมล็ดอัลมอนด์สไลด์อบแห้งนะครับ อันนี้คือหัวใจหลักของเมนูนี้นะครับ กับเมนูโกโก้ปั่นลาวาอัลมอนด์นะครับ เมล็ดอัลมอนด์สไลด์อบแห้งนี้เราใส่ไป 3 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะครับ แล้วก็โอริโอแบบไม่มีครีมอีกนะครับ โอริโอแบบไม่มีครีมนี้เราใส่ไป 3 แผ่นนะครับ หลังจากปรุงเสร็จเรียบร้อยเราก็นำส่วนผสมทุกอย่างนะครับนำไปปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ ปั่นไปประมาณ 40 วินาทีนะครับ ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้คือเมนูโกโก้ปั่นลาวาอัลมอนด์สูตรเข้มข้นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะครับ ระหว่างรอปั่นเราก็มาตกแต่งแก้วรอนะครับราดด้วยท็อปปิ้งช็อกโกแลตนะครับราดข้างแก้วนะครับ แล้วก็เขย่านิดนึงนะครับ เพื่อให้ลวดลายของแก้วสวยงามนะครับ แล้วก็มาโรยด้วยเมล็ดอัลมอนด์สไลด์อบแห้งนะครับ เมล็ดอัลมอนด์สไลด์อบแห้งนี้เราโรยไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ โรยข้างแก้วตกแต่งให้สวยงามหรือว่าตกแต่งให้น่ากินนะครับ ทุกคน หลังจากนั้นเราก็พักแก้วรอเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้สามารถทำตามหรือว่านำไปปรับใช้ได้นะครับ สอนทำแบบละเอียดสอนทำแบบไม่ง่ายนะครับ ดูคลิปจบที่ท่านสามารถทำตามได้เลยนะครับ กับเมนูโกโก้ปั่นลาวาอัลมอนด์สูตรเข้มข้นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะครับ อันนี้เราก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นเรามาเทใส่แก้วเลยนะครับ เห็นไหมครับ สีสวยเข้มข้นน่ากินมากๆเลยครับ เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ เมนูนี้เข้มข้นมากๆเลยครับ เครื่องเน้นๆเลยครับ สามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้นะครับ ทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาท็อปวิปปิ้งครีมแบบเน้นๆเลยนะครับ กับเมนูโกโก้ปั่นลาวาอัลมอนด์สูตรเข้มข้นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะครับ กดลงไปเลยนะครับวิปปิ้งครีม กดให้เป็นพูนเลยนะครับ ทุกคน เห็นไหมครับ น่ากินมากๆเลยครับวิปปิ้งครีมเน้นๆเลยครับแก้วนี้นะครับ สามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ สูตรนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาตกแต่งนะครับ ตกแต่งด้วยโอริโอแผ่นอีกทีนึงนะครับ โอริโอแผ่นนี้เราเตรียมขึ้นมา 2 แผ่นนะครับ แล้วก็หักครึ่งวางลงไปตรงวิปปิ้งครีมนะครับ น่ากินมากๆเลยครับทุกคน สอนทำง่ายๆนะครับ สูตรนี้นะครับ สามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาโรยด้วยเมล็ดอัลมอนด์สไลด์อบแห้งอีกทีหนึ่งนะครับโรยลงไปตรงข้างบนเลยนะครับ แล้วก็มาตบท้ายด้วยท็อปปิ้งช็อกโกแลตนะครับราดข้างบนให้ฉ่ำๆเลยนะครับ ทุกคน ละมุนมากๆเลยครับทุกคน น่ากินสุดๆเลยครับ สีสวยเข้มข้นมากๆเลยครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ กับเมนูโกโก้ปั่นลาวาอัลมอนด์สูตรเข้มข้นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะครับ